เอ่อวันนี้พบกับ KR หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส เอส อี สีขาวม่วงน้ำเงิน มาดู detail คันนี้ครับ พอดีวันนี้ลูกค้าเอารถมาให้ทำนะครับ รถคันนี้ เดี๋ยวผมพามาดู detail นะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถเก็บงานมาแล้วนะครับ ปัญหาแรกนะครับ ที่เราพบก็คือน้ำมันหัวโช้คน้ำมันมันซึมออกมา นี่คือปัญหาสำหรับคนที่ใส่แกนตัวใหม่นะครับ แกนตัวใหม่ หรือไม่งั้นอาจจะมีปัญหาโอลิงนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนโอลิงก่อน ถ้าไม่หายจริงต้องแก้ที่จุดนี้นะครับ น้ำมันซึม ถ้า เอฟ ซี สังเกต น้ำมันจะซึมที่ปลายหัวโช้คนะครับ เอายางมาปิดก็ไม่อยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็น้ำมันซึมออกมาเคลือบลูกยางเลยทีเดียวเชียวสำหรับหัวโช้คคันนี้ ปัญหาที่สองนะครับที่เราเห็นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้วิจารณ์ประจานอะไรมากนะครับ แชร์ให้เห็นครับตัวเฟรมนะครับ คล้ายๆกับว่าแลกเกอร์มันลอกออกนะฮะ ตรงนี้ เอฟ ซี ถ้าจะทำนะครับ ต้องทำให้ดีนะครับ ถ้าทำไม่ดีก็จะประมาณนี้แหละ ส่วน detail อื่นๆนะฮะก็เป็นรถแต่งทั่วไป รถคันนี้เจ้าของรถก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แลกเกอร์ก็เริ่มไปหลายจุดอยู่ ซี่ก็มีหายนะด้วยนะครับ ซี่หลุด เสื้อสูบเป็นหนึ่งแปดห้าห้าสีทอง คาบูเป็นคาบูเคเหลี่ยม PWK ไคฮิน ปาก ยี่สิบแปดมิลลิเมตร รหัส จี หกสี่สาม นะครับ แต่เจ้าของจะโมมาหรือเปล่า อันนี้รายละเอียดไม่ทราบนะครับ นานๆเห็นคันใหม่อ่าเห็นคันใหม่ทีครับ ก็รีวิวให้ดูบ้าง จะได้เขาเรียกว่ากระตุ้น <laughs> อ่าจะได้เห็นรถคันใหม่ๆบ้างนะครับ มีลูกค้ามาให้ทำอ้าวทีนี้ก็มาถึงประเด็นครับ ที่เราจะต้องแก้ปัญหาในวันนี้นะครับ ปัญหาก็คือ เอฟ ซี สังเกตท่อครับ ปลายท่อครับ เห็นอะไรผิดปกติไหมครับ เห็นอะไรผิดปกติหรือเปล่านะฮะอ้าวดูงี้ครับ เห็นไหมครับ ใครตอบได้บ้างครับ ปลายท่อคันนี้ ถ้าสังเกตนะครับ มันไม่มี เข็มกัด รัดตรงนี้นะครับ ก็คือว่าคล้ายๆกับเขาถอดเคยถอดปลายออก แล้วไม่ได้ใส่เข็มกัดรัดไว้ ทางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ และองศาของเพลท มันไม่ออกข้างนะครับ มันอยู่ข้างบนนะ ก็คือวางไม่ตรงตำแหน่งเดิม อันนี้คือท่อน้าแดงบางทราย DBS นะครับ ของยังไม่แกะนะครับ เราจะสังเกตว่ามันจะมีเข็มกัดแบบนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะ ลักษณะเพจก็คือเพจจะเอียงออกข้างแบบนี้นะครับ กลับมาที่คันนี้ต่อนะครับ จึงทำให้เกิดการรั่วซึมของน้ำมันออโต้ลูปนะครับ นี่ ตรงริบเบ็ดตรงนี้นะครับ มันจะซึมออกมาแล้วก็ไหลลงไป เยอะมากเลย เดี๋ยวคันนี้เราจะทำการแก้ปัญหาเรื่องท่อนะครับ ซึ่ง คนที่ใช้ท่อ DBS ก็จะเจอปัญหากันบ่อยนะครับ ปัญหาแบบนี้แหละ แต่ทางเราก็จะจัดให้นะครับทำให้มันซึมได้น้อยที่สุดแล้วกัน นะ แล้วก่อนจากกันก็ขอฝาก Facebook ของช่างไว้หน่อยครับ โอเคครับ ขอบคุณ เอฟ ซี สำหรับการชมคลิปนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ